สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วครับ ใน คุณกัน Channel ครับ วันนี้จะทำรายการเราจะมา โปรโมทเซิร์ฟนะฮะ เซิร์ฟนี้เพิ่งสร้างสดๆร้อนๆนะครับ เมื่อวานนี้เองนะครับ นี่ครับ ในส่วนของนี้ก็จะเป็น มินิเกมนะมินิเกมครับชนะไอ้ตรงสีเขียวนี่ได้ OP 7 วันนะ ชนะตรงสีแดงได้ OP 3 วันนะฮะ ถือว่าคุ้มสุดๆนะ คุ้มมากๆครับ ลองไปดูในส่วน spawn นะครับ spawn ก็จะเป็น ทับ register นะครับ welcome นะห้อง OP กับกฎนะครับ กฎก็จะเป็น ดังนี้นะครับ กฎ ข้อ 1 ห้ามขอ OP ถ้าเจอแบนครับ ถ้าขอเจอแบนครับ ครับแป๊บนึง อ๋อแม่ไม่เป็นไรหรอกอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ ไม่อัดคลิปอยู่แป๊บนึง ข้อ2นะมาแล้วครับ ข้อ2ห้ามเกรียนในเซิร์ฟนะฮะ ถ้าเกรียนโดนแบนนะข้อ3ห้ามฆ่ากันฮะ ถ้าฆ่ากันก็ไป PVP นะครับ ข้อ4ห้ามคำหยาบฮะ ข้อ5ห้ามทำลายบ้านคนอื่นนะครับ ข้อ6ห้ามขโมยของ ข้อ7มีอะไรขอ OP admin นะครับ ทำตามกฎด้วยนะจ๊ะนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นส่วนของเซลล์ OP นะฮะ เซลล์ OP กับแอดมินนะ ส่วนต่อไปก็จะเป็น warp zone นะฮะ โซนก็มีโซนต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะ ให้เรามา warp ได้นะครับ ครับเมื่อกี้เด็กเรียกครับ เด็กเรียกครับ ครับต่อไปครับจะเป็น ก็จะเป็น warp home แอดมินนะฮะ เราก็จะมา ไป home บ้านผมกันนะครับ home บ้านผม แป๊บหนึ่งแม่อัดคลิปอยู่ นี่ฮะไปก็จะเป็น บ้านของผมฮะเอ้ยมองไม่เห็นฮะ มองเห็นแล้วครับ บ้านเป็นพีระมิดบ้านผมนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านของคุณต้าคุณไอซ์และ คุณมาร์กนะฮะเป็นบ้านของแอดมินทั้งนั้นเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ PVP นะฮะนี่ฮะ สีเขียวนะฮะ ก็ต้องขอลามาเพียงเท่านี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขออภัยด้วยนะฮะเป็นที่นี้นะครับ ขอโทษจริงๆครับ คือ ในบ้านคนเยอะนะ ก็สวัสดีครับ